ครับ สวัสดีครับ ผม Sarot Thodsaporn นะครับหรือในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับ วันนี้ก็จะเป็นช่วง เย็นๆนะครับ เป็นคลิปของวันศุกร์นะครับ ก็จะมาคุยเรื่องอะไหล่ถอดของ รถไถเล็ก เก่าบ้านนะครับ กับเก่าญี่ปุ่นนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคนละราคานะครับ นี่ครับ อย่างนี้จะเป็นเก่าญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเก่าบ้านอ่ะ ดูออกแน่นอนเลยครับ ชิ้นงานจะ การใช้งานก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็เลยราคาแตกต่างกันนะครับ ก็ร้านผมขายรถเต็มคันก็ได้ ครึ่งคันค่อนคันก็ได้ แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ลองโทรติดต่อสอบถามกับผมได้ครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า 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 สอง เจ็ด เจ็ด สาม สี่ แปด นะครับ ไอ ดี ไลน์ เจ อาร์ อาร์ สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับ มีให้เลือกทุกชิ้นนะครับ ตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้า อิสกิ ชิบุล่า ยันมา หรือจะเป็นอิโนโมโต้นะครับ เก่าญี่ปุ่นและเก่าบ้านคนละราคานะครับ รถเต็มคันครึ่งคันค่อนคันมีหมดครับ ชิ้นส่วนพวกหม้อน้ำ ยางใหม่ยางเก่าชุดเรือนใหม่นะครับ ไม่ต้องกลัวครับของผม จะส่ง ได้หมดครับ มีทั้ง เก็บเงินต้นทางกับปลายทางได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อสูบ หรือ ฝาสูบนะครับ เน้นเลยครับ ตอนนี้คือ แอล สองพัน สองสองศูนย์หนึ่ง แอล วัน จี แอล มีครับ อิสกิก็เป็น ที แอล ที เอส ที เอ ผมมีนะครับ จะเป็นนิโนมาโต้ตัวสีฟ้าสีส้มผมมีนะครับ ล้มเลยครับ ล้มรถเก่าญี่ปุ่นผมก็ล้มนะครับ ถ้าราคาได้ล้มเลยครับ ชุดนี้จะเป็นชุด แอล วัน นะครับ ของเล็กๆน้อยๆก็จะส่งได้ ช้านิดช้าหน่อยแต่ชัวร์นะครับ ชุดนี้จะเป็นเก่าญี่ปุ่น เก่าญี่ปุ่นเยอะครับ ช่วงนี้เยอะครับ เก่าญี่ปุ่นเข้ามาเยอะนะครับ ก็เริ่ม เรียบเรียงใหม่นะครับ ชุดในโซนนู้นก็มีนะ เก่าบ้านนะครับ ชุดกาบสองสองศูนย์หนึ่ง แอล พันห้า แอล สองพัน หรือ แอล วัน จี แอล เราก็มีนะครับ ตัวนี้ก็จะมี ยันมานะครับ ตัวนี้น่าจะ มาตรงกับรถบ้านเรา จำพวก สี่เก้าสี่ นะครับ ตัวนี้จะเป็น สามสามสี่ ชุดคันหน้าล้อหลังกระทะ ตัวนี้จะเป็นเสื้อสูบแตกนะครับ เผื่อท่านใดที่มองหายกคานหน้าเลยครับ ตรงกับรถเมืองไทยเราสามารถแกะได้หมดแล้วครับ ชุดกาบชุดไฟหน้าประมาณนี้นะครับ หรือจะเป็น จี แอล ตัวใหญ่ๆนะครับ หรือจะเป็น แอล สามสี่ศูนย์แปด สามหกศูนย์แปด สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ชุดนู้นโซนนู้นก็มีเยอะนะครับ ก็ขอ ฝาก เนื้อฝากตัวกับ ในกลุ่มรถไถเล็กและกลุ่มอื่นๆนะครับที่ผม เข้ามาในกลุ่มขอ เป็นแนวทางให้กับคุณลูกค้าที่มีรถไถอยู่แล้ว หรือต้องการอะไรหรือมีมีต้องการจะมีรถไถไปใช้ ก็ฝากร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ฝากก็ฝากแนะนำทางกลุ่มเลยครับ ถ้า ผิดกฎหรือยังไงก็บอกได้นะครับหรือลบได้ครับ อันนี้ผมลงเป็นแนวทางให้กับคุณลูกค้าที่ต้องการรถเต็มคันครึ่งคันค่อนคันนะครับ ได้หมดเลยนะครับ แม้แต่อุปกรณ์ต่อพ่วงของเก่า ญี่ปุ่นเก่าไทย แล้วก็ของใหม่บ้านเรานะครับ แล้วผมจะขอลงวันละคลิปสองคลิปนะครับเผื่อเป็นแนวทางให้กับคุณลูกค้าหลายๆท่าน ที่ต้องการอะไหล่รถไถ หรืออยากได้คำแนะนำจากเรื่องรถไถเล็กนะครับไม่ว่าเก่าบ้านหรือเก่าญี่ปุ่นนะครับ ไม่ว่าจะขาดน็อตสองตัวสามตัวสี่ตัวครับเราถอดขายได้หมดนะครับ นะครับก็ชุด ถังน้ำมันบังโกนมีหมดนะครับชุดนั้นก็เป็นรถเก่าญี่ปุ่นรอระเบิดอะไหล่ครับจะให้ลูกน้องถอด วันละคันนะครับ วันละคันนะครับ ก็ฝากติดตาม Facebook Sarot Thodsaporn ด้วยนะครับ แล้วก็ Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ จำเบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ เก้า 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 สอง เจ็ด เจ็ด สาม สี่ แปด ไอ ดี ไลน์ เจ อาร์ อาร์ สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับรถบางคันที่ผมไม่ได้บอกราคาเพราะรถแต่ละคันมีออปชั่นไม่เหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสมบูรณ์ของรถแต่ละคันนะครับ แล้วก็ขอฝากเบอร์โทรศัพท์แฟนผมขายอะไรใหม่ รถคูโบต้าบ้านเราแล้วก็อะไรใหม่ รถเก่าญี่ปุ่นนะครับ พวกชุดตะแกรงหน้าไฟอะไรประมาณนี้ครับติดต่อสายตรงกับแฟนผมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ แปด แปด สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก นะครับขอบพระคุณครับ